ฟังว่าจะปวกใจ ไหลฟังเพลงว่ายิ่งกว่าขวาหลักเตรียมตัว
อีปอบนี่ก็ลองแต่เพลงเดียวเบิดคืนนะโลดกูละเงียด มามามา
ไปคุณดิ้ง
อืม มามาอีนี่ลอยก่อนนะนาย
วัดท่านสร้าง โยมท่านช่วยเป็นลำเพื่อสวงร่วมบวงสรวงเชิญแม่ย่านา โยงลำนาวา โอ้ ฝนเม็ดน้อยย้อยหยดลงมากลางพรรษานมหานาทีพี่น้องไทยหน้าใสเปรมปรีน้ำท่าดีมีบุญแข่งเรือ แม้ปีกายผีพายใจเหี่ยวเลี้ยวทางไหนแรงใจนั้นไม่มี ขอเธอแม่ย่านางช่วยทีสู้ปีนี้เพื่อวัดของเรา เอาเคลียร์กันหน่อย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 ผีพายหนึ่งปีปีนี้ต้องเคลียร์ เอาเคลียร์กันหน่อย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 ผีพายหนึ่งปีปีนี้ต้องเคลียร์ เบิดจำเบิดจำเบิดจำเบิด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 
พี่น้องเอ้ยบันนี้กล่าวถึงเอกเจ้าพญาใหญ่วรจักรได้จัดงานในคนชมดอกบัวท่องน้อยค่อยประชาชนเขาเตรียมการพร้อมทุกอย่างทางประตูกระกวดเข้มเอาคนเข้าสู่นคร
ฟังบทก่อนในตอนนี้บทกวีนับมือกัน มาหอดวางตอนสำคัญคอยฟังกันบอนสีเข้มเปิดเส้นเต็มสีซ้ำได้ มือนี่พระบาทไทยพญาใหญ่วรจักรเนาตำหนักในปะลำวางสนามหลวงนี้ พ่อไม่สีแก้วเตรียมงานนั้นยิ่งใหญ่ เตือนอามาตย์น้อยใหญ่รักษาการให้เรียบร้อยค่อยคุ้มเข้มเรื่องประตู ไผ่ผู้ใดรับรู้ตามประกาศโฆษณาเขาต้องมาเมืองเฮาเบิ่งดอกบัวทองนี้ เมืองกรุงศรีระวังไว้สินำไผ่เข้ามาสู่ คนเก็บบัตรผ่านประตูต้องตัวด้วยที่ทวนสมควรแล้วจังปล่อยมา นี่นะ
อ้าวเลยนั่นละต่อนั่นละทุก
นี่กระมอดเมื่อการเมื่องานแล้วนี้น้องเรื่องเตรียมการเตรียมงานไปหอดใส่เราเนี่ย
ถวายบังคมเถิดพระยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่เสด็จพี่
เจริญเจริญเถอะลูกเอ้ย เรื่องเตรียมการเตรียมงานนี่ไปหอดใส่เรานี่ลูกฮะ
โอ้มันนี่มืดสันวันดีม่อมฉันเตรียมการเตรียมงานเรียบร้อยแล้วพระยาค่ะ
ดีมากนี่ลูก
หน้าที่เก็บบัตรผ่านประตูให้หน้าที่ อำมาตย์กึมพร้อมทั้งสนมโนกสนมปอสนมดาพะยาค่ะ เป็นผู้เก็บบัตรผ่านประตูตรวจค้นเข้าเมืองพะยาค่ะ อ้าววางได้กันนั่งดอกบัวมันนี่เป็นมือสันวันดีแกต้องพูดใจแม่นไพเราะพอปิ้งเข่าหูแขกที่มา ต่างบ้านต่างเมืองนะเว้ย
โอ้ยคนอีหยังมาสัวไห้เป็นตานายบ่ทำดีคนบ่มีศีลธรรมสัวละย้ำน้ำบา เป็นถึงราชาเจ้าปกครองพ้นตุ่มภัยมีอำนาจยิ่งใหญ่ผู้ใดเห็นก่อกาวายบ่อายฟ้าและดิน ทำผิดศีลอีกซ้ำได้หยาดแย้งเอาเมียเขาแถมเอาดวงใจเฮามาเฮ็ดเป็นสินค้า ตัวประชาชนพร้อมคนอีหยังสั่งมาสัว เป็นเมืองเห็นแก่ตัวเป็นเมืองเห็นแก่ใดใจนั่นบ่ซื่อตรง เมืองขี้โกงหลอกล่อ เมืองบ่ถือสัตว์จัดว่าเป็นเมืองม่านบาปบุญบ่มีหู พ่อปั่นกับควายตู่ขู่ลู่สหายากเมืองขี้กากหนาด่านสังหารกาเฮ็ดบ่ด
มันพูดบ่ดีเลยนี่ลูก
ี หยุดซะเด้อมือนี้ อย่าได้หลอกลวงคนมันสิจนใจโตบัดห้ากำน้ำต้อง อย่าจ่องหองไหลถอนนอนละสิงไอ้คนซัว บาปสิกินกะบานหัวตัวของมึงสิเดือดร้อน ไปลงทอนบอนอาบาย ไอเวนเอ้ย
ปากไล่เหลือเกินนี่วะ
อย่าจ่องหองไหลถอนนอนละสิงไอสาสัวบาปสิกินกระบาลหัวตัวของมึงสิเดือดร้อนไปล่องถอนบอลอบายไอ้นั่นละสิงไอสาสัวเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยฮุบ
นี่หุบปากเลยดินะอีดอกบัว
เฮ้ย
หล่อนนะมีสิทธิ์อีหยังมาก้าวเล่าลูกเล่าเว้ย นั่นละสิง
อย่าปากดีก็ตามถอน
ดูสิลูก
อย่ามาวอนก็ตามสร้าง บ่มีทางดอกอีบาอย่าหาเรื่องบ่อนสิตาย มึงสิมาปากไล่สอนสั่งนรสิงห์อีผู้ยิ่งจองหองอย่าปากดีปานนั้น ขั้นกูโมโหขึ้นกำดอกบัวบี้ให้มุน บุญบ่มีเด็กเขาร่างอย่ามาอ้างบาปกรรม มึงต้องทำประโยชน์ให้กูก้อนนี้จอนจัดอย่าปักจัดระวังตายก่อนสขึ้นเมื่อบาน
นรสิงห์
พะยะค่ะ
จัดการมันนะลูกถ้าหากว่าแก่ไก่ไข่มาน่ะมันสิบ่ขายหน้าขายตาติหึ
เสด็จแม่ว่าโตวิตกกังวลเดี๋ยวม่อมฉันจะจัดการเรื่องนี้เองพะยะค่ะไปนกไปตรวจค้นเขาเมือง
เพคะ
เชิญแขกเข้ามาเก็บบัตรผ่านประตูก่อนเด้อ
มาเร็วมาเร็ว หยุดก่อนค่ะ
อังเล็เป็นเมืองมังพกซามา
อันนี้บ่เมืองเมืองบางโพกดอกค่ะอันนี้แหละค่ะเมืองบ้านโพดค่ะ
มั่งเมืองเลียวกลางละว่าเป็นเจ๊กว่าว่าพ่อทองบาตานพันตูเท่าไร
บัตรค่าผ่านประตูดิค่ะสั้นเลขสามสิบบาทสั้นที่สองน่ะสองพันสั้นที่สามสามพันค่ะ
ว่ากับแมวว่าสั่งละงะ
เอาสั้นแรกบอกค่ะโอ้ยเงินครบแหละ
โอ้ประเทศจีนมาแล้วพะยะค่ะเสด็จพ่อ
ครบค่ะเข้าได้ค่ะเข้าได้
เราไม่ต้องได้เสียเงินมา
เสด็จแม่ อ้าวเจ๊กมาทั้งผัวทั้งเมีย
ค่ะ เงิน
มาจ้ามาจ้า
ตัวนี้แม่
รวนๆหยุด
มาจ้า
โอ้โหพม่ากับมาพะยะค่ะ
ก่อนค่ะ
อ้าว
หยุดก่อนค่ะ
เชิญเชิญเชิญ
มึงจะมาอยู่ยุกกูมาเห็ดหยัง
อะไรคะนี่อะไรคะ
มึงจะไปฟันคอพอมึงบ่
ว้ายบอดอกค่ะเมืองนั้นเขาจ่ายเงินแต่โคบโคบแต่ว่าเมืองนี่บ่ได้จ่ายเงินแม้แต่สลึงเดียวว่าให้เขา
อ้าว มาขบวนเดียวกันมาขบวนเดียวกันนะ
สิว่าขบวนเดียวกันจะได้เขาจ่ายเงินหมดทุกคนไหมคะ
เอากระเบื้องป้ายแล้วจะเข้ามาเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนจีนเสียเงินคนแขกไม่ได้เสียเงินมึงที่มาเจ็บเป็นชื่อพวกลีดให้พอมึงบอก
ว่า
ถ้าเจ็บบัตรออกอย่าไปเจ็บบัตรเข่า
ไม่ยังก่อคะ
เจ็บบัตรออกอย่ามาเจ็บบัตรเข่า
โอ้จะได้หลายปีค่ะโอ้เชิญเลยค่ะขณะเชิญเลยค่ะ
จ้าจ้า อ่ะบัง มาเมืองนี้โชคดีจังเลยเรา เห็นกระเทยปากหมากับดอกบัวปากเป็น
เอาเชิญเชิญที่นี่มาจากไหน
ถวายบังคมพระราชา อีนี่มาจากเมืองอิตาเลีย
โอ้โหมาจากมินเมืองอิตาเลียพะยะค่ะแขกแน่นอนพะยะค่ะ
จ้า อีนี่อยากเห็นดอกบัวปากเป็น
โอ้โหนี่ไงดอกบัวปากเป็น
อันนี้ที่ดอกบัวปากเป็น
ถูกแล้ว
อีนี่บ่ประมูลดอกอีนี่ที่มาขอในมันไปปลูก
อ้าวมันบ่มีในมันมีดอกเดียว
มันบ่มีในอะบังมามามาทางนี้มาบังมา
อ๋อเชิญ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 
จ้าจ้าจ้า
โอ้มามากหน้าหลายตาหลายประเทศเหลือเกินพะยะค่ะ
ป่าทุ่มท้องนางขอวาย
เห็นไหมมันพูดแล้ว
ชาวพม่าผาลายเห็นเลือใหญ่เขาที่อฟัง มีธุระอีหยังพากันมาหลายหลายหลายบ้านต่างเมือง แขกอบังตลอดเกียงแผ่นดินใหญ่เมืองจีนมาจากดินแดนไก่เก๊กไทยเขมรยอง ปาดพวกท่านทั้งหลาย
ฮ่าฮ่าฮ่า
แม่นพวกท่านมาอย่างน้อคือมากหนาหลายตาแท้
มารู้เรื่องนางละ
มาหลายๆคนจังสี่น่ะมีคนซื้อบุญยฤทธิ์มานำบอ
อ่ะ
ปทุมทอง
เป็นใครบุญยาเล็กอ่ะ
บุญยฤทธิ์ผัวของฉันมาบอ
โอ้เขาถามหาผัวเขา
ใช่ละ
ผัวเขาต้องเป็นดอกบัวโป่งแน่นอน เพราะเขาเป็นดอกบัว
มาบอนอผัวน้องบุญยฤทธิ์ผู้ค่อยของสามีน้องนั้นมาบอ
ปทุมทองพี่มาอยู่ปทุมทอง
แปลก
มันพูดได้จริงๆ
พ่อแม่เอ๋ยเกิดเป็นคนเว้าบ่ใดคือคนใบตำสกุล
แปลกจริงเลยอ่ะ
ปทุมทองมีคนเราเป็นโอ
เอา
ขอพวกคุณหรือท่านโปรดสงสารปทุมแน่ฉันบ่มีพ่อแม่
โอ้ย
ปทุมทองเรียกคนเรามาเถอะ
แถมมาโดนแยกลางเอาจีดน้องออกห่างกาย
โอ้ยจะไปเบิ่งใกล้หลายมันติตื่นหัวล้านมึง
แยกดวงจิตจากล่างเข้ามาอยู่ในบัวทองกายน้องคล้องค่อยหาอยู่กรุงศรีพุน ขอบพระคุณหรือทานโปรดสงสารอีน้องแน
มันพูดเป็นจ่ริง
โปรดเมตตาเพื่อแพ้ขอดวงใจอีน้อง
ฮ่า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 พวกนะ
เอานางน้อยได้ส่งคืน
ไล่มาจากไหนอ่ะแปลกอ่ะ โอ้
พี่น้องเอ๋
มามาเหมือนจะร้องไห้อ่ะ
ย
มาเหมือนร้องไห้
พวกท่านทั้งหลายซอยเอาดวงใจของพระทุ่มทองขึ้นไปทรงเสลางในท้อ
อ๋อ
ๆฮะ
รู้หรือไม่มันพูนิทานกอมนะเนี่ย
อ๋ออยากไล่ขอซื้อแล้วอ่ะ
โอ้ซื้อไม่ได้มันต้องประมูลก่อน
อ๋อประมูล
เมืองเราตั้งไว้เลยสามล้าน
อ๋อตั้งไว้สามล้าน
ว่าเอาไปเลยสี่ล่าง
ถูกแล้ว โอ้ เจ๊กไอ้สี่ล้าน
อะเฮียว่าให้ไปเลยห้าล้านอะเฮีย
โอ้เมียเจ๊กถือใจให้ห้าล้านพะยะค่ะ
ไอ้เฮียให้สี่ล้าน
ใช่
ไอ้นี่ให้ห้าล้าน
อ่าใช่
โอ้ หกกับล้านหัวมัน
โอ้
โอ้มันมีเงินมันมีเงินประมูล
หัวล่าง ฮัทอะไรมาพามา
พม่าให้เจ็ดล้าน
โอ้พม่าเจ็ดล้านพะยะค่ะ
พม่าประมูลเจ็ดล้านอาบางเห็นไหมคนจีนคนพม่าเขาประมูลเดี๋ยวก่อนบักจอย
ถ้าเกิดเขาได้ไปเขาสิจังไหน
ต้องไปประมูลนายหนา ประมูลเดี๋ยวเดี๋ยวพูดกันก่อนของพัชรีขายจะประมูลหลายนายประมูลหน่อยๆนะที่รักไปบักจอยไป แขกจอยก็มี
ไอ้นี่ให้แปดล้าน
โอ้
ฮะ
แขกให้แปดล้านพะยะค่ะ
อีหยังก่อบ้าง
อีนี่ให้แปดล้าน
โอ๊ยแปดล้านหาพ่อแม่มึงจังไหน บอกว่าจะประมูลหลายก็มาฟังน้ำกูมีสองร้อยห้าสิบนึงมาปลอม
เอา แขกถูกตัวนี่แม่
แต่ที่คือโรตีกินก็บะมีห่านเงย
เฮ้เฮ้
มันจะประมูลดอกบัวแม่มึงแปดล้านดอกบัวปากเป็นยังสี่เขาเป็นยุบานกูกูเลนแมนแปดธงหุ่น ฮิมาเมียมันไม่ได้น้ำเขาดอกอุ้ย
เฮ้เฮ้เฮ้
โอ้ส่งแขกสนมแขก
ยาเสีย
พม่าหายเท่าไหร่
ถูก อ้าวพม่าให้เท่าไร
พม่าให้เก้าล้าน
โอ้พม่าสู้ให้เก้าล้าน
นี่พวกท่านทั้งหลายสิมาประมูลอหย่างกันฉันถามว่าพี่บุญยฤทธิ์ผัวของฉันมาบอ
มันไม่มีเงินหรอก ผัวเรือเป็นผักอีจกนะ ฮะ
พอได้ยินนาง
อ๋อยังแขกอีกกลุ่มหนึ่งติ
น้อง
ตัวดีๆนะ
ปทุมทองถามหา
เอาเชิญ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 
พี่
อ่าแขกแขกลงมาเท่าไรแขกลงมา
โอ้ยน้ำตาลังลงทันที ตั้งสติแทบบ่ได้ ดวงใจน้องเพิ่นปากมือ
โอ้ ไม่มีเงินกลับบ้านไปไม่ต้องร้องไห้หรอก
บุญยฤทธิ์จิตบุญเนื้อเครื่องคุณในสมองเสียวจ้องมองมันเร็วซ้ำเฮ็ดเหยียดจามเอาหาย
ไม่ต้องมาเบลังงังลังงังหรอก
สำรวมใจให้นักแน่นวางแผนประมูลต่อบ่ให้เขาเรื่อง
กลับบ้านไป
ในตอนนี้คมอุลา โอ้ยละนา
ว่าให้สิบล่าง
คุณดิ้ง
โอ้
คุณต้น คุณโอ๊ต
เจ๊กเพิ่มไปสิบล้านพะยะค่ะ
ถ้าเกิดเราเข้าไปแล้วกลัวไอ้นรสิงห์จำเราได้เนี่ยวะ
มันคุยกันก่อนมันไม่มีเงินหรอกมันคุยกัน
อ๋ออีนี่ ดอกบัวอีนี่ถูกใจเหลือเกินอีนี่น่ะจะให้อีนั่นน่ะ ยี่สิบล้านเลย
โห
แต่ขออันนี้ชมดูก่อนได้บอก
วางในเก๊กสู้เขาปะ
ว่าไปขายอ้อยกอง
โอ้บ่ไหวไปขายอ้อยก้อนพนะ
เขาใจถึงกว่าทุกคนเลยลูก
เกินคาดพยากา
ให้เขาชอบดอก
โอ้ถ้าอินีต้องการชมดอกบัวอินีอินีให้ดอกให้อินีชมดอกบัวตามอัธยาศัยอินีเลย
ขอบใจขอบใจนี่มากๆเลยชมก่อนเด้อ
ตรวจค้นของเมืองดีแล้วติฮะ เป็นคนเมืองกรุงศรีป่ะวะ
พี่มาซอยเรื่องเดียวนะ
บ่แม่นแท้ตัว
คุณนี่ฮะ
อืมเขาก่ายเรายี่สิบล้าน
เฮ้ย
พ่อรถบุญใจลี
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
มึงแหกตาดูซิว่าคน
ไอ้บุญจริตนี่วะมึงกล้าตบตากูได้เว้ย
ไอ้นนสิงแค่กูปลอมตัวมาแค่นี้มึงก็จำกูไม่ได้ไอ้เพื่อนทรยศ นอนสิงไอ้ตัวสายโลภาใจบ่ซื้อหน้ามือกลายเป็นหลังมือใจบ่ตื้อเทียงมันสัญญาเพื่อนบ่รักษา
ใส่การไม่ได้เลย
ทำอปีสัวสาทรยศหักหลังแถมรักเอาดวงใจแม่ปทุมท้องน้อย ไปให้นางเป็นใบพยินเขากะนาย มึงสามารถทำลายดวงใจกูคักแท้นะมึงแพ้พลักเอา มึงเจ๋งตายตั้งแต่ว่าเอาคุยอวดโวหารบักสันดานกูสังหลายบ่อยากอายคนบอกกูสิขอประจานให้ที่เมืองไกล ประเทศอื่นขอจงรับรู้ไว้ ดอกบัวนี่หากแม่นคน ความจริงนี่ว่าพล ในเมื่อมันผิดเอาดวงจิตปทุมทองมาทดลองเป็นสินค้า ตัวประชาชนพร้อมเอาเมียเรามาล่วงทานนิสัยของคนพานขอประจานตอนหาอย่าลงเลดอกเหลี่ยมมัน เดนอนี่ ทุกท่านที่ยืนอยู่ในรถสปการทุกท่านได้ทราบว่า
มักเป็นไง
ดอกบัวที่อยู่ในมือของพวกเรานี่ คือดอกบัวดุกิจดวงใจปทุมทองเมียของเรา ที่ถูกไอ้นอดสิงขโมยมาพวกท่านที่ยืนชมอยู่นี่ถูกมันหลอกก็แล้ว
ไอ้ยาว่าลวงหลอกนะ
เฮ้ยหุบปากกันไปพ่อยมึงเว้ย
เป็นยังวะเฮ้ย
มึงอย่ามาย่อเย้ย ว่าวทะเลก็ตามที่กูบ่มีทางยอมลูกผู้ชายเต็มร้อย
มึงใส่ยังกูวะเฮ้ย
คอยระวังตัวไว้นิสัยกูบ่ยอมง่าย มึงต้องตายมื้อนี้บ่ยั่งข้างแผ่นดิน มึงต้องดิ้นแดวแดวบ่มีเหลือนี่ละเสือนละสิงลูกผู้ชายตัวแท้
แม่เอาบ่วะ
มึงน้ำเต่งน้ำแหย่กูลายที่พันเรา มื้อนี้มึงต้องเน่ากูสิเผากระดูกพร้อม อีนางบ้าดอกหาเว นาง
นั่นละสิง จะไปรู้จักบักกีก็พอที่ตอนไหนนะฮะงานกำลังไปได้สวยที่เดียวนี่
เสด็จแม่เสด็จพ่อเสด็จพี่พะยะค่ะ อันที่จริงม่อมฉันบ่เคยรู้จักบ่เคยเห็นหน้าเห็นตากลุ่มพวกนี้มาก่อนพะยะค่ะ
จริงเหรอ
มันอุปโลกเขาเว้าทั้งหมดขึ้นมา ที่จริงมันบ่มีเงินแม่แต่บาทเดียวเสด็จแม่สร้างฐานจัดการกับมันเลยพะยะค่ะ
เอ้า
นี่พ่อนุ่ม เจ้าเป็นไผกันนะฮะ
เสด็จแม่พระเจ้าค่ะหม่อมฉันซื้อบุญยฤทธิ์พระเจ้าค่ะเสด็จแม่
บุญยฤทธิ์
ครับเป็นเพื่อนร่วมสาบานกับไอ้นรสิงห์คำบริวิชาของน้ำพอฤาษี ไอ้นรสิงห์ลูกเสด็จแม่น่ะมันทรยศหักหลังหม่อมฉัน มันลักถอดเอาดอกบัวดวงกีดวงใจเมียหม่อมฉันมาพระเจ้าค่ะ
บ่จริงพะยะค่ะเสด็จแม่อย่าหลงกลมันพะยะค่ะ
อนุสิงห์ขนาดต้นหน้าเสด็จพ่อเสด็จแม่แกยังมีหน้าของไอ้เพื่อนทรยศ
นี่หุบปากแล้วนี่นะ เจ้ามันจังเป็นคนที่เลวเสียเหลือเกินงานของเรากำลังไปได้สวยแต่เจ้ามาทำลายได้จังไหนกัน นรสิงห์ลูกชายของเราน่ะเลี้ยงมากับมือบ่เคยมีนิสัยเช่นนั้นดอกนะ
เสด็จแม่พระเจ้าค่ะหม่อมฉันไม่ได้พูดแทนพระเจ้าค่ะเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
ถูกต้องพะยะค่ะ
ทหาร จับเอาตัวมันมาลงโทษเดี๋ยวนี้แล้ว
เฮ้ย
จัดการมัน
โอมชิติตังตุมหังหิตุเพียง
เร็ว
นี่นรสิงห์ ลองวิชากับลูกเอาสิลูก
ได้เลยพะยะค่ะ มึงนึกว่ามึงแน่เหรอโอมสิทธิตังตุมหังหีตุเพียง
นี่มันรู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผเพคะ
อ่ะ หีตูทางนี้บ่ขำคือหีตูทางนี้เว้ย
นรสิงห์เป็นอย่างไรได้ผลล่ะลูก
หีตุ เพียง
มิกอิงชิง
นรสิงห์ทองพิษมาลูก
ว่าผิดแม่แต่ตัวเดียวพะยะค่ะเสด็จแม่
ไอ้นรสิงห์
ยังไม่ได้ผลล่ะ
วิชาที่แกเรียนมาน่ะเสียหมดแล้วเว้ย แกจำพอฤาษีบอกได้ป่าวว่า วิชาที่ทางดีๆก็ดีใส่ทางที่ผิดมันก็เสียแบบแกได้เลยเว้ย แต่คนอย่างเราเนี่ยเสียบ่ขอจองเวรกรรมกับเพื่อนทรยศอย่างแก เราสิขอเอาดอกบัวดวงกีดวงใจปทุมทองแม่ของเราน่ะคืนไปสู่ร่างเมียของเราคุณทหารพวกเรากลับเมืองกันเถอะไป
ฮะ
โอมชิติตังตุมหัง
มึงจะเอาดอกบัวกูไป
หีตุ
แล้วขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ
พี่ไปเมสรถมันเอาดอกบัวไปแล้ว
บุญยฤทธิ์ได้ดอกบัวดวงจิตดวงใจ
ไอ้บุญยฤทธิ์
มันหอไปเพคะเสด็จพี่มันหอไป
ของประทุมทอง จึงรีบเหาะกลับกรุงศรีนครทันที
ดอกบัว
สิบล้าน
เห็นกับตาแล้วความศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้มันไม่จริงเมืองนางเขามีความศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าเมืองนางว่าแม่เมืองฉี่ตัวหลอกลวงเมืองเมืองนี้
เฮ้ยเขาดอกบัวไปแล้วหนีออกจากเมืองกูไปแม่
กองนี้ขอลากองเสียหลายเงื่องว่าเงื่องบอกครึ่งหรอกถือว่าซื้อหมาขี่กิ่งโอ้ซื้อเชียงมากิ่งเมืองนางเขามีสิ่งมีธรรม เขาเลี้ยงวิชาอาคมอะไรเขากับบลุยทีมเมืองเมืองเมืองเล่เมืองเล่มาเมืองหลอกลวงเมืองฉี่ตัวเมืองตุงตุงเมืองหูฉี่หูหลาก ขอให้เมืองนี้ชิบหายไว้ว่าพิกังเบิกบางเบิกเมืองเมืองนั้นเขาไม่สิงไม่ทั้งแท้เขาพูดว่าสิทธิตังจุมหังหีตู ซื้อเขาก็เอาไว้
ให้เจ๊กคลายมนต์ใด ฮะ เอาเจ๊กไม่ได้ไปลำเลียนวิชามามันคลายมนต์ใดจะได้กัน
เพราะว่าเป็นคงมีสิงมีธรรมว่าเป็นเก๊กว่าหูยังหูจักไหวพระพวกลือเป็นคงท่าทัศะพวกรู้ไม่เคยว่าพระว่ามีสิงมีธรรมแสดงว่าว่าอย่ามาเสียงกูอีพวกกระเทยขี้เต้าหมิง ว่าต้องหออะไรแน่น้องสิทธิตังจุมหังหีตู
มันหอได้ โอ้
ฮะ เจ๊กหอได้
มันหอได้อีเลีย
เออ เจ๊กห ได้
มันหอไปแล้วเก็ตก็หอได้โอ้บังเงินเห็นเงิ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 น
หอไปแล้ว
โอ้รถโอ้รถเห็นหรือยังคะเห็นเต็มหูเต็มตาหรือไม่มันบินได้นะเบคะ
โอ้ย
กูเห็นแล้ว
เออ
พวกมึงทั้งหมดมันใส่การไม่ได้แม้แต่คนเดียวเลย
โดนหนางบ่ ตายบ่
ติดตามแพดอกบัวขึ้นมา
ไม่ได้ยังงงยังใจเลยนะ
ถ้าบ่งั้นมึงหัวขาดดีวะ
ขาตายเลยค่ะปาดคอมัน
ไป มึงก็เช่นกันใส่การไม่ได้แม้แต่คนเดียวตัวตัวเมืองแบบไหนกัน
หยุดเดี๋ยวนี้นรสิงห์ พ่อนี่ผิดหวังในตัวเจ้าเหลือเกินนี่วะ
เสด็จพี่
เสียแรงพ่อนี่ส่งเจ้าไปร่ำเรียนวิชาความรู้ เพื่อหวังว่ามาซอยพ่อนี่พัฒนาบ้านเมือง
เพคะเสด็จพี่
แต่เจ้าน่ะ กลับไปทำที่เรื่องอับอายขายหน้าเหลือเกินนี่วะเสื่อมเสียมาสู่ราชวงศ์
เสด็จพ่อไม่อยากเสด็จพ่อ
เสด็จพ่อ อย่าเพคะเสด็จพ่อ
ชั่วเหลือเกิน
นรสิงห์ เจ็บบ่นี่น้อง นรสิงห์
เสด็จพี่ เสด็จพี่มาลงโทษลูกของตัวเองจังซี่ได้จังไหนกันเพคะ
ไม่ยังกันนี่กอบแก้ว
ลูกของหม่อมฉันนะว่าได้เป็นคนชั่ว เสด็จพี่ก็เห็นอยู่แล้วว่าเขามาหาเรื่องลูกก่อนอ่ะ
เธอมาก็ดีแต่เข่าคางลูกนี่วะ
อ้าว
ตั้งแต่น้อยจนใหญ่เลี้ยงมันมานี่ โอ้มันมาตลอดตามใจมันมาตลอดจนมันได้เสียผู้เสียคนมาแล้วก็เพราะเธอนี่มากอบแก้ว
เสด็จพี่ ลูกของหม่อมฉันและหม่อมฉันแล้วมาเข่าข้างลูกแล้วจะไปเข่าข้างคนอื่นได้จังไหนกัน เสด็จพูดแบบนี้น่ะ มันไม่ถูกนะเพคะเสด็จพี่ เสด็จพี่เห็นคนอื่นดีก็ลูกแต่ตอนไหน <laughs> หม่อมฉันบ่ยอมหรอกเพคะ เสด็จพี่จะเห็นคนอื่นดีก็ลูกก็เห็นไป แต่กอบแก้วคนนี้น่ะบ่ยอมไปเด็ดขาด ลูกของหม่อมฉันจะต้องเหนือกว่าคนทั้งโลก ทหาร เตรียมกองทัพแม่ที่พาไปตีเมืองกรุงศรีมันย่อยยับไปกับตาเลย นรสิงห์เขามาทำแบบนี้แม่นี่บ่เห็นน้ำจำต้องน้ำได้ขาต่อสู้กันฟันเงา มาสิยอมได้ลูกลูกของแม่จะต้องเหนือกว่าเขา แล้ว บ่ได้ชนะทั้งวิชาก็เอาทั้งกำลังนี่แหละ ลุกขึ้นสินรสิงห์
หยุดพ่อกันทีเธอไปจ้ะค่ะ
นรสิงห์
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็เป็นเพราะเสด็จแม่คนเดียว
เป็นพ่อแม่เป็นพ่อแม่จังไดกันนรสิงห์ฮะ
ว่าเป็นเพราะเสด็จแม่ที่ด้วยกัน
แม่นะเบคะพ่อรถ
วิชาคาถาอาคมที่หม่อมฉันร่ำเรียนมา มันสูญสลายไปก็เพราะเสด็จแม่คนเดียวเท่านั้น
นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะนรสิงห์
หยุดหม่อมฉันมาหยุดไปยะค่ะ
นรสิงห์
ทั้งทั้งที่เสด็จแม่รู้ว่าหม่อมฉันทำผิด แต่คำพูดที่จะห้ามปรามหม่อมฉันออกจากปากของเสด็จแม่บ่มีแม้แต่ครั้งเดียวเลย
จะพูดเช่นนั้นนี่น้อง
นรสิงห์ แม่น่ะหักลูกแม่ต้องการในโลกเหนือก็คนอื่นแล้วมันผิดตรงไหน ฮะ
เสด็จแม่แหละเป็นคนผิด
นรสิงห์เจ้าเฮาจังซี่น่ะหมายความว่าสิ่งที่เขากล่าวหาเจ้าน่ะมันเป็นเรื่องจริงแม่นปะ นรสิงห์ เจ้าน่ะหลอกแม่ เจ้าหลอกแม่ว่าเจ้าน่ะทำถูกทุกสิ่งอย่าง ธรรมแท้ตัวของเจ้าเองนะไม่เคยเล่าเลี้ยงให้แม่ฟังเลย
ผิดกันเบิดเมียง
แม่จะไปเข่าข้างเจ้าจังสิจังไหนล่ะ
มันจริงดินอละสิง
แล้วเหลือเกินนะน้องละสิง
ผลสุดท้าย
ไปมักเมียเขาได้จังไหนกันนะฮะ
ก็ต้องได้ รับคำตอบอย่างสาสม ตัวของผมนรสิงห์ หำคณิง ในตอน นี้
เสียมเบิดแล้วคาถาใดก็ได้
มาเสียที่เสียลูก คนมาดูเขาลุมดา แขนอุลาปากบ่ได้เสียที่ให้แก่สายพ่อแม่
ผิดกันเบิดเมี่ยงเอาโลด
ความบาป้ายเถื่อนี้พ่ออยากมุดดินนี่เดโน
พอพอยาพอพอ
วิชาดีมนทาง กะเสื่อมส
พอเอ้ยยาต่อพอู
ญทลายสิ้น
โอ้
ย้อนผิดศีลทางคำเว้าสาบานกันกับเสียว
เปิ้นตีลูกเปิ้นคอยตีเฮาตีแห้งๆมาเฮ้ย
ความโลภะโลภเลี้ยวมันพันเกี่ยวได้เหนียวลง
น่าสิเราให้แม่ฟังเรื่องสิบ่ได้หลายแรงถึงขนาด
อย่าให้ต่อปอรถเอ้ย
จิตใจโกงแต่น้อยเลยบอกคอยยอมไป แม่ตามใจแต่ยังเหงา บ่ผ่อนเบาในทางดื้อ ย้อนบ่ถือศีลห้าสัจธรรมบ่ตั้งเที่ยง วิชาใดกะเล่าเกียงเลียนใดกะเสียมเสียแม่ ย้อนว่าเมียเสียวนั้น ก็เลยเกิดปัญหา กลัวสิมาสำนึก สัวดี ก็สาย แล้ว
นี่แหละเขาว่ากรรมนำท่านหักบอ
บ่มีแนวเอาคืนใด บาปกรรมเอ้ยที่ใด ก่อ
ข้าทานได้กระเสียมเบิดแล้ว
อยากอายเด้คุณพ่อขอฝากเตือนหมู่เพื่อนให้จำไว้อย่ากระทำนับแต่ในเมื่อนี้ตั้งใจไม่โนละสิ่ง กรรมเว้นมันมีจริงตอบสนองคันเห็น แล้ว ภัยผู้ทำกรรมไว้ เว้นแนวใด บ่พ้นผ่าน มันเสนำมาผ่านเห็นกันในศาสตร์น
ภายในศาสตร์นี่แหละ
ี้ บ่หนีมุมดอกทานเอ้ย
กรรม
เหลือใจ เด
เศร้าหายรถพอรถเลย มันผิดไปแล้ว
ทูเสด็จแม่
ลูกของแม่
วิชาคาถาอาคมที่หม่อมฉันร่ำเรียนมามันสูญสลายไปหมดแล้วพะยะค่ะ
เสื่อมหมดแล้ว
นรสิงห์ ถ้าหากว่าลูกเล่าเรื่องให้แม่ฟังแต่ที่แรกเรื่องเล่าน่ะมันคงสิบ่ลายแรงถึงขนาดนี้หรอก เอาเถอะเมื่อเมื่อเจ้าน่ะกลับตัวกลับใจได้ละมันยังบ่สายดอกลูก
ก็
แม่น่ะสิทูลขออภัยโทษจากเสด็จพ่อนะลูก
พะยะค่ะเสด็จแม่
เสด็จพี่เพคะ หม่อมฉันขอประทานอภัยด้วยเถอะเพคะเสด็จพี่
ขออภัยตัวพ่อ
ความผิดทุกอย่างน่ะ หม่อมฉันน่ะตามใจลูกมาตั้งแต่น้อยลูกถึงเป็นคนนิสัยจังสิหม่อมฉันสำนึกได้แล้วเพคะเสด็จพี่
ให้อภัยเถิดพระเจ้าค่ะ
เรื่องเล่ามันลายแรงเหลือเกินเสด็จพี่รีบแก้ไขเถอะเพคะ
เอาล่ะ เจ้าสิว่าจะไหนกันเนาะล่ะสิงห์ฮะ
เสด็จพ่อพะยะค่ะ ยกโทษให้แก่หม่อมฉันด้วยเถอะพะยะค่ะ
ยกโทษเถิดพระเจ้าค่ะ
เอาล่ะพอดีใจที่เจ้าเนี่ยกลับจิตกลับใจเป็นคนดีได้ ให้เจ้าจำให้เจ้านี่จำไว้ว่า ความผิดของเจ้าในคราวครั้งนี้เป็นบทเรียนอันใหญ่ของเจ้าก็แล้วกัน
เป็นให้อภัยแล้ว
ในเมื่อเหตุการณ์มันเป็นเช่นนี้เนี่ยพอสิพาเจ้านำเครื่องราชบรรณาการไปถวายแก่เมืองกรุงศรีนคร เพื่อเป็นการขอขมาแก่พวกเขา
เป็นให้อภัยแล้ว
รีบเตรียมตัวเดินทางกันเถอะลูกไป
ดีแล้วล่ะเพคะ
ขอพระทัยเสด็จ
ออก
เสด็จพี่
พ่อเป็นอย่าง
เดินทางเถิด
รีบออกเดินทาง
สูงเลยพะยะค่ะ
ขน่อย
กันเถอะน้องละสิงห์ไป
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่